หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ท่านเป็นพระผู้มีปฏิปทาที่แข็งกร้าว น้ำใจเด็ดเดี่ยว โผงผาง ตรงไปตรงมา โดยมีแง่มุมต่างๆที่ครูบาอาจารย์มักจะกล่าวถึงอยู่เสมอ และเล่าถ่ายทอดต่อกันมาครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นที่น่าสนใจต่อทั้งผู้เล่าและผู้ฟังเป็นอย่างยิ่ง จัดได้ว่า หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ท่านเป็นพระป่าที่ดังมากองค์หนึ่งในบรรดาศิษย์รุ่นแรกๆของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่ตื้อก็เป็นศิษย์องค์หนึ่งที่ออกธุดงค์ติดตามหลวงปู่มั่นไปหลายปี ในแถบป่าเขาทั้งทางภาคอีสานและภาคเหนือ หลวงปู่ตื้อท่านเป็นพระผู้มีการพูดจาที่โผงผางเสียงดัง ไม่เคยไว้หน้าใคร หากว่ามีใครทำผิดท่านก็จะด่าไปตรงๆด้วยเหตุด้วยผลเพื่อให้ไปแก้ไขและปรับปรุงตัว ซึ่งจากการมีฝีปากที่คมกริบของท่าน จึงทำให้มีทั้งผู้ที่ชอบและไม่ชอบท่านปะปนกันไป และก็มีหลายครั้งที่มีคนคิดอยากจะลองดีกับหลวงปู่ท่าน เมื่อครั้งที่หลวงปู่ตื้อเดินจาริกธุดงค์พร้อมกับสามเณรติดตาม ไปที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี และในพื้นที่นั้นมีกำนันอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในถิ่นนั้น อีกทั้งยังเคยบวชเรียนมากับพระอาจารย์ชื่อดังท่านหนึ่งแต่ไม่ใช่พระสายกรรมฐาน จึงทำให้กำนันผู้นี้มีความรู้และวิชาดีอยู่พอตัว และชื่นชอบในเรื่องของคงกระพันหนังเหนียวเป็นอย่างมาก ถ้าเมื่อใดมีหลวงพ่อชื่อดังธุดงค์ผ่านมา กำนันก็มักจะขอเข้าไปพูดคุยด้วยอยู่เป็นประจำ เมื่อหลวงปู่ตื้อเดินทางมาถึงที่พำนัก ท่านก็ได้โปรดเทศนาสั่งสอนชาวบ้านและแนะแนวทางการปฏิบัติให้ ซึ่งกำนัน ก็คือหนึ่งในชาวบ้านที่เข้ามาฟังหลวงปู่ตื้อเทศนาในครั้งนั้นด้วย โดยในวันนั้นหลวงปู่ตื้อท่านสอนให้ชาวบ้านภาวนาช้าๆด้วยพุทโธธัมโมสังโฆ ภาวนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กำนันที่นั่งฟังอยู่ในกลุ่มชาวบ้าน ก็นึกขึ้นในใจว่า นี่มันอะไรกัน น่าเบื่อจริงๆ เอาแต่ภาวนาอยู่ได้